สวัสดีครับพบกับผมธนัทครับในช่วงนัดมาแซบครับผมก็วันนี้เมนูที่จะแซบวันนี้นะครับส้มตำน้ำปลาร้าพิมรี่พายนะครับผมแล้วก็แถมด้วยพริกทอดพิมรี่พายนะครับวันนี้ที่ผมซื้อมาก็จะมีรสต้มยำกับรส original นะครับผม ผมเทใส่ไปบางส่วนแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเทเพิ่มไปนะครับ วันนี้แซบแน่นอนครับเพื่อนๆ ครับผมสำหรับเครื่องเคียงวันนี้ก็จะมี พริกทอดพิมรี่พายนะครับแล้วก็จะมีไข่ต้มแหนม แล้วก็มีผัดซีอิ๊วดำนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมโทนดองนะครับเพื่อนๆผักวันนี้มีเยอะแยะเลยนะครับวันนี้มีพริกหวานคะน้าฮ่องเต้แครอทเลดดิชก็ไชเท้านะครับผมแล้วฝั่งนี้มีแตงกวาแล้วก็ มะระขี้นกนะครับผมพร้อมแล้วเราก็มาแซ่บกันเลยเพื่อนๆเริ่มจากส้มตำก่อนเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับผม แซ่บๆเลยเพื่อนๆ อือหือ อันนี้ผัดมีผัดซีอิ๊วดำนะครับอันนี้ผมผัดเองนะครับผม อือหือ อันนี้พริกทอดนี่ไม่เผ็ดมากครับผมแล้วก็กรอบกำลังดีเลยครับ ตอนแรกผมมองคิดว่าจะเผ็ดมากนะครับ ส่วนน้ำปลาร้าของพิมรี่พายเนี่ยนะฮะ คือไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันนัวอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีความพอดี ครบรสเลยนะครับ ผมลืมเลยนะวันนี้เรามีข้าวเหนียวด้วยนะครับ นี่เลย วันนี้ตำน้ำปลาร้าเพียบเลยนะเพื่อนๆ น้ำปลาร้าเยอะเลยนะครับ เพื่อที่ไว้เอาไว้ซดนะครับ น้ำปลาร้าเขาอร่อยจริงนะครับผม พริกทอดครับ แซ่บจริงๆนะครับ พริกทอดนะครับ กรอบด้วยนะครับ ไม่เผ็ดมากนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้เพื่อนๆที่ไม่ได้กินเผ็ดมากก็ อันนี้ทานได้เลยนะครับ พริกหวานครับ น้ำปลาร้าเพื่อนๆ กระเทียมโทนดองครับ อืม อร่อยครับ มะระใหญ่เพื่อนๆ ไข่ต้มครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าผมจะมาแซบเมนูอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธนัทโพทะเลไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย